เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆนะผู้ชมไปเลือกใช้กันครับคันนี้ Honda Civic Dimension นะครับ รถปี 2004 ขายกันถูกๆเลย 69,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์ถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนครับ ตัวสีมีแตกมีด้านบ้างครับ แต่เดิมๆบางๆนะครับ บางแทบจะถึงเนื้อเหล็กเลย ไม่มีทำสีมาใหม่ก็คือไม่เคยถอดมาซ่อมไม่เคยชนนั่นเอง แล้วก็เบาะมีขาดบ้างครับนอกนั้นสมบูรณ์ครบครับ ปี 04 เครื่อง VTEC เครื่องดีมากๆ ช่วงล่างเยี่ยม รถไม่มีชนนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ ภาษี 67 นู่นเลยนะครับ ใช้ยาวๆกันปีหน้าครับก็ต่อกันใหม่ ห้องเครื่องสวยๆนะครับ เครื่อง VTEC คานหน้าเรียบๆ ไม่มีรอยชนครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ด้านหลังก็กว้างขวางครับใส่ของได้เยอะตะเข็บซอกหลืบเดิมๆเล่มเพจนะครับเดิมๆครบๆคานหน้าตะเข็บซ้ายขวาดูกันชัดๆเลยนะครับเจ้าของถ่ายดูชัดๆเลย เดิมๆครับไม่มีรอยชน 69,000 บาทนะครับคุ้มๆเบาะหลังยังโอเคครับไม่ขาดมีรอยแรงงาบ้าง มีเบาะคู่หน้าครับที่มีขาด เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า เก็บเบาะเก็บสีนิดหน่อยสวยเหมือนใหม่นะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากติดตามถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ